สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมื้อนี้ผมบ่าวไพฑูรย์นะครับบ่าวทูลโซเชียลนะครับจำชื่อเจ้าของบ่ได้ วันนี้ผมอยู่ที่วัดวารินทราวาสนะครับบ้านท่าตูมตำบลท่าตูมเลิกงานมา ค่ำๆนะครับ มาเบิ่งพี่น้องชาวท่าตูมเพิ่นกำลังเตรียมงานพุทธาภิเษกนะครับ พระใหญ่ชัยมงคลที่เห็นอยู่ด้านบนนะครับ ในวันที่เท่าใดผมบ่ทันบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมี แขกรับเชิญนะครับ พี่สถาพรพี่ลุงที่ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสอบถาม
ซึ่งผมดูแลอยู่นี่เนาะครับผมเนาะสาธุ
ครับ เอาพี่สถาพรเว้าให้ฟังกันนะครับบัดนี้ว่า เฮา จัดงานจัดบุญมื้อใดเอาผมกองทั้งนี้เอา
ซึ่งในงานพุทธภิเษกนี่ก็สร้างมาแล้วครบ3 ปีเนาะครับผม
อ๋อสามมาแล้ว3 ปี
สร้างมาแล้ว3 ปีแต่ว่าก็แล้วเสร็จแล้วแต่มาติดโควิดเนาะครับผม
ติดโควิด
งานจะเริ่มวันที่1 เมษาครับผม1 เมษาแล้วย่ำมื้อแลง1 ทุ่มไปก็สิมีการสวด
เหลืออีกจักมื้อนี่
ก็เหลืออีกคันนับจากมื้อนี้ไปเหลืออีกบ่ถึง10 มื้อครับผม
มื้อนี้ 22 7
บ่
7 8 มื้อ7 8 มื้อเอางานกำลังเร่งเต็มที่
ครับ บ่ถึง 10 มื้อ
เอาเว้าพี่น้องฟังกันนะว่า มีพิธีหยังแหน่คร่าวๆ
พิธีคร่าวๆก็มีการบวชชีพราหมณ์มีการพุทธภิเษกเสกแล้วครับผมเสกพระมีการสวด โดยมีพระเกจิ พระเกจิ จากพระอาจารย์จากวังน้ำเย็นเนาะผม หลวงปู่หนูอินซึ่งหลายๆรูปครับผมหลายๆเกจิมาร่วมกันเสกครับผม
มารวมพุทธาภิเษก
มาร่วมพุทธภิเษก แล้วก็วันที่2นี่ก็เชิญสาธุชนมาทำบุญแล้วก็วันที่3มีมหรสพ
มีมหรสพ
งานเบิ่นครับผมสมโภชครับผม
เมื่อใดมี บวชชีพราหมณ์หรือว่าอันสวดหยังกะ
สวดนี่คือวันที่1ครับผมย่ำมื้อแลงครับผมย่ำมื้อแลง
วันที่ 1วันที่1 ยามมื้อแลงเลย
กับผู้ใดมีรถมี ล่าหยังก็มาให้เพิ่นเขาทำพิธีได้ครับผมรองรับแขกทั่วสารทิศแหละครับ
ตอนนี้เตรียมพร้อมถึงไสแล้วสถานที่ประดับประดา
สถานที่ประดับประดาก็เข้าไปแล้ว 80-90% ครับผมเหลือตั้งแต่โต๊ะ
80-90%
เฮือแล้วก็ พวกอันเต้นน้ำเต้นเอียงเลยครับผมรองรับ แขกผู้มาเยือนครับผมรองรับแขกผู้มาเยือนครับผม
คาดว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนเฮาสิมาหลายปานใด
ซึ่งคาดไว้เนาะครับผมเนาะผมว่า
ครับ
2,000 ขึ้นครับผม
ประมาณ 2,000 คน
ประมาณ 2,000 ขึ้นครับผม
นะครับ
หลากมาจากหลายที่หลายจังหวัดเนาะครับผม
ครับ
อยากจะทำกับที่มา ในจังหวัดสารคามนี่ก็ที่มาหลายครับผมเพราะว่า
มาหลาย
ติดตาม ใน Facebook นะติดตามจากวิทยุอาจารย์น้ำนี่ครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่า 80% แล้ว
ครับผม 80% ขึ้นครับ
เอาวันนี้คันพี่น้องจะเดินทางมาจากร้อยเอ็ดนี่มาจากไหน
เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนี่ก็มันนำรถส่วนตัวมาก็ได้ครับผมเส้น
รถส่วนตัว
ร้อยเอ็ดสารคามครับถนนแจ้งสนิทครับผม
มาเลี้ยวเข้าบ้าน
เลี้ยวเข้าบ้านทางบ้านท่าตูมบ้านมีครับผมเข้าทางบ้านมี
มันมีมาแยกมันมีนะครับ
บ้านมีเลยพ้นล้อเก่ามากก็ที่เห็นเลยครับผมพ้นล้อหกครับผม
ผลล้อหก กันมาจากสารคามกะมาเลี้ยวซ้ายมันมี
มาเลี้ยวซ้ายบ้านมีเนาะ
กันมาจากกาฬสินธุ์ได้ป่ะเนี่ย
มาจากทางกฐินขามมาเลยครับสะพานครับขามแม่น้ำชี
มาจากกำมะลาไสย
ก็มาใส่ขามแม่น้ำชีมาเลยครับผมโน่นแดงครับผมเส้นโน่นแดงก็ได้ครับ
ครับ ข้ามแม่น้ำซี่มากก็จะเจองานเลย
เส้นโน่นแดง แม่นครับผม
โอ้นี่คือคร่าวๆครับสำหรับ
ครับผมคร่าว
บรรยากาศการเตรียมงาน
ๆครับผม
พุทธาภิเษกนะครับเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมมาคุยกับพี่ถาอีกนะครับมื้อนี้เอาไว้สมีก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับพี่ถา
ครับผม ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ